มาอัปเดตความคืบหน้ากองละครกันบ้าง ตอนนี้ละครผีเสื้อสลับลายถ่ายทำกันอย่างเข้มข้น ขึ้นชื่อว่าค่ายปภัสราโปรดักชั่น งานดราม่าไม่ต้องห่วงทำถึงแน่นอนค่ะ แต่ที่แน่ๆเรื่องนี้จะได้เห็นนางเอกมะเหมี่ยวพรชดาได้โชว์ทักษะการรำไทยด้วย ถึงแม้จะเป็นเพียงไม่กี่ฉาก แต่ด้วยความพิถีพิถัน และอยากให้งานออกมาดี งานนี้กบ ปภัสราผู้จัดละคร ก็เลยส่งสาวมะเหมี่ยวไปเรียนรำซะเลยค่ะ ซึ่งมะเหมี่ยวก็ตั้งใจเรียนสุดๆ แม้จะเคยผ่านละครที่มีการรำมาบ้าง แต่เรื่องนี้มะเหมี่ยวบอกว่าไม่เหมือนเรื่องที่เคยเล่นมาแน่นอนค่ะ
ด้วยความเป็นปภัสราโปรดักชั่นจะไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆ เมื่อไหร่ที่มีรำเราต้องรำสวยเราต้องรำเป็นฮะก็เลย ถึงขั้นส่งเราไปเรียนกับคุณครูรำเลยค่ะ จริงๆเคยเรียนตามแบบละครเรื่องต่างๆค่ะ เพราะว่าจริงๆพื้นฐานตัวเองอะไม่เคยเรียนรำตั้งแต่เราเข้าวงการตั้งแต่เรื่องแรกยันเรื่องเนี้ยเรารำเกือบทุกเรื่อง แต่พอเราไม่ได้แบบมีพื้นฐานแต่ละเรื่องเราก็จะแบบเรียนรำแตกต่างภาคกันไป แตกต่างรูปแบบกันไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบทุกเรื่องก็ต้องรื้อฟื้นทุกอย่างหมดเลย เป็นคนมือแข็งแต่ว่ามันไม่สามารถแบบว่าแป๊บเดียวแล้วแบบอ่อนได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่รำ มีดีแบบ ทั้งเรื่องแบบแอคชั่นทั้งเรื่องดราม่าคือทุกอย่างครบรสแน่นอนฮะค่ะถึงมะเหมี่ยวจะรำบ่อยในหลาย ๆ เรื่อง แต่รับรองว่าไม่เคยเห็นมะเหมี่ยวใส่ชุดนี้แน่นอนฮะ
ฉากนี้มะเหมี่ยวจะออกมาสวยงามขนาดไหน แฟนๆรอชมในละครผีเสื้อสลับลายได้เลยนะคะ อดใจรอกันก่อนค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้ว วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ